ôi chút đi ảo hát ôi ảo hát ôi ảo hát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  ảo แสบายมันจะฟักเกอร์แตกหนึ่งแล้วมึงบอกชั้นหนึ่งเฮ้ยชั้นเอ้ยมันอยู่หนึ่งมันอยู่นี่มันอยู่นี่<อ>มออันอยู่นี่มาเอาดิตาตวนแหกกูตายวิววายตะวันอ๋อเยจินจังรุกตายใช่ไเฮ้ยแตกแกเลยดูอยู่ดูอยู่